แนวรับจากซ้ายไปขวาก็มีศศลักษณ์ไหประโคน ฝั่งขวาเป็นรัตนากรใหม่คามินะครับและคู่เซนเตอร์เป็นพรรษาเหมิบูลกับดิออนคู เน้นเกมลุกเต็มที่นะครับผู้รักษาประตูใช้พิสารดอกไม้แก้วนะครับแนวรับสี่คนมีจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมนะครับ
เริ่มครับบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ บุรีรัมย์ในชุดเก่งของเขานะครับ ชุดสีเข้ม อ้าวแล้วตบจังหวะแรกเลยครับ ดุมบยาให้สุภชัยเลี้ยงแหวกแล้วอัดลูกนี้แล้วมีเปลี่ยนทางครับหนึ่งต่อศูนย์เลยครับ ไปที่เดียนคูครับ เปิดยาวมาเลยครับแล้วมงคืนเขาสิทธิ์จับได้แล้วอย่างนี้ยิงไม่เหลือเปล่าโอ้โหชนเสาโอ้ชนคานข้างบนนะครับโอ้ขออภัย
อืม แต่จังหวะยิงก็มีแนวรับของ Nakhon Ratchasima เข้ามาบล็อกด้วยครับอากินาโดเหมือนจะฉลับบริเวณหน้าแข้งของอากินาโดนะครับแล้วไปชนคานครับ
สุภชัยออกไปที่ สุพนัทครับ สุพนัทเข้าซ้ายยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาเต็มๆแล้วไม่ได้ประตูที่สองครับ ไปเข้าทางบุรีรัมย์ครับ โอ้โหแล้วทำชิงสองคนวันทู โอ้ต้องไปขวาเอวเลยครับตอนนี้จะโดนใบเหลืองสิครับ เดี๋ยวได้มาเลย ธีรดล ให้ไปทางธีรทรครับ มีพื้นที่ให้ศศลักษณ์ได้ เติมเกมทางซ้ายขึ้นมานะครับศศลักษณ์มองมาดุมโบย่ามงชงสายลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
อืม
โอ้โหนี่ ชงจน <laughs> ยิงได้จริงครับสุภชัยใจเด็ด
ประตูที่สิบแปดในฤดูกาลนะครับตอนนี้ก็เข้าไป ทาบสถิติของดูภาพช้าครับจังหวะขึ้นเกมมาจากธีรทรครับให้ไปศศลักษณ์ ยกมา ลอสดาดุบุยะหม่งตั้งให้สุภชัยพักหนึ่งจังหวะก่อนจะซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับ ระยะไม่กี่หลาจากหน้าปากประตูก็ไม่เหลือครับลูกนี้
ดูครับ <laughs> คือวันนี้ ทุกคนเนี่ยก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเหมือนกันครับ บุรีรัมย์ ก็อยากจะสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับสุภชัยไปด้วยนะครับ คือ ต้องย้อนไปนู่นนะครับปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ พามาครับ เอาครับ อัศลักษณ์ คืน คืนมาตรงนี้ทีละดนโอ้โห ลูกไฟสามต่อศูนย์ครับโอ้โหยิงสวยจริงๆ
จังหวะบอลออกจากเท้านี่ลุ้นเลยครับว่าจะไปเข้าตำแหน่งไหนของประตูครับแล้ว บอลของสุภชัยใจเด็ดนะครับ เปิดต่อให้ศศลักษณ์ เปิดย้อนกลับมาเนี่ยนึกว่าจะไม่มีใครแล้วนะครับพีระดลวิ่งเข้ามาใส่จังหวะเดียวเลยครับ เห็นอีกทีนี้บอลก็วาบหายเข้าไปในประตูแล้วครับพิสารดอกไม้แก้วหมดสิทธิ์รับครับ
เราเปิดมาจับมงลูกนี้พันษายังถึงก่อนนะครับ ธีรทรมองข้างหน้า เปิดเลยครับ สุภชัยโดนคว้าครับโอ้โหแบบนี้นี่ โอ้โหแล้วดูแล้วเนี่ยไม่รอดเลยครับควักมาแล้ว ประตูสองเหมือนกัน
วิ่งออกตัวจากกลางสนามไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วนะครับนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ อามาดิอากินาโดครับ พยายามจะชิงจังหวะแย่งมงแต่มือเนี่ยครับมีไปอย่างเน้นอยู่นะครับได้เปรียบเยอะครับผู้เล่นมากกว่า
ครับ
เสือต่อเก้า
เตะมาแล้วมงลูกนี้โอ้โหชนคานโอ้โหยังไม่ได้ครับ เอาครับขึ้นมา มาดูครับ วัชชัยให้ ธีรทรครับมาที่วัชชัย วัชชัยเปิดมาแล้วโอ้โหเป็นแอสซิสต์เลยครับโอ้โหนี่ ต้องขอบคุณน้องเลยครับสุภชัยใจเด็ด โอ้นี่ ประตูที่สิบเก้าของสุภชัยใจเด็ดในฤดูกาลนี้ครับ
มีผู้เล่นของบุรีรัมย์อยู่ตรงนั้นสองคนครับไม่รู้จะประกบใครดีเลย
ขึ้นมาบ้างนะครับโอ้โห นี่ ฤทธิพรครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป้าจบเกมครับ Buriram United เปิดบ้านชนะ Nakhon Ratchasima มาได้ทีไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ